สุดยอดเลย ไม่มีอะไรที่จะต้านทานพลังอันมหาศาลของพวกเรา เพราะเรานั้นมีพลังประดุจช้างสารที่ไม่ได้กินหญ้า
เข้าต่อเข้าต่อ
มันถึงจะหมด ว่าไอ้พวก โอ้สุดท้ายในแถวนี้ สุดยอดนะตั้งแต่เกิดมากูก็ไม่เคยทำเหมือนกันนี่ แต่ละคนนี่มันเป็นครั้งแรกในชีวิต ไปอีกไหมไปอีกไปอีก อนุโมทนาป้าและก็พระสงฆ์ที่ช่วยกันกรีด กระสอบทรายด้านหน้าเนี่ย อนุโมทนาด้วย ตอนนี้ช่วยกันขยับมาขยับมา แต่ช่วยกันขยับมาช่วยกันกรีดทรายช่วยกัน ขยับเอา เอา เอา เอาโอ้โห
น้ำไหลแรงแล้วนะ
มันของดีแท้ๆแต่ว่ามันมาใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องโดยที่มัน มาดูมัน ที่จริงนี่โดยเฉพาะอย่างหินคลุกที่เป็นของดีถ้าใส่ไปในบ้าน จะเป็นพื้นทรายอย่างดี แต่นี่มันเอามาสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
บรรยายสรรพคุณหินคลุกแล้ว
มันก็เลยไม่เป็นสิ่งที่ดีงาม แล้วก็ไอ้วัดใหญ่นี่มันก็ดูถูกประชาชนเหลือเกิน ได้เห็นว่าประชาชนไม่มีเงินประชาชนเป็นคนจน อย่านึกว่าประชาชนที่เป็นคนจนไม่ใช่คน แต่เขามีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบมีความรู้สึก มีความรู้สึกมีความรับผิดชอบชั่วดีมากกว่าไอ้คนที่รวยนี่จริงๆหรือไม่จริง จริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่จริง สุดยอดสุดยอด แต่สุดยอดเอาเลยเอาเลย สุดยอด เอาขยับ ขยับสุดยอดทางด้านโน้นมาช่วยกันหน่อย มันได้เยอะนะโอ้ระวังนะระวัง
รถมาครับรถมา
ทางด้านโน้นขออนุโมทนาทั้งพระสงฆ์ทั้งญาติโยมที่มาช่วยกัน นะเพื่อจะทำลายการกั้นน้ำ นะที่ทำให้การเดินของน้ำมันล่าช้าการระบายน้ำมันล่าช้านั้นรถเห็นเห็นเลยนั่นน่ะ รถเห็นเห็นเลยทางปั๊มน้ำมันนั่นน่ะ สุดยอดสุดยอดนะสุดยอด ขอความทางรถนะรถยนต์ นะค่อยๆขยับนะอย่าขยับแรง นะอย่าขยับแรง เอาทางโน้นโห้ย เอาทางด้านโน้นโห้ยโห้ยโห้ย เอาโห้ยเล่โห้ยเล่ ค่อยๆไป อนุโมทนาด้วย <laughs> ขอความร่วมมือกับโชเฟอร์ขับรถขออนุโมทนา น้ำมันแรงจริงๆนะ น้ำมันแรงจริงๆเอาไปช่วยกันมาที่มัน เลนที่ ทำให้การไหลของน้ำ มันค่อนข้างช้า ช่วยกัน ทำเปิดทางน้ำแต่ช่วยกันเปิดทางน้ำทางด้านหน้า ขออนุโมทนาทุกคนทุกคน โยมไปเบาๆนะ อนุโมทนาด้วย โชคดีโชคดี ขออนุโมทนาโอ้ย เอาโอ้ย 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 เอาโอ้ย
<laughs> เห็นน้ำลดเลยมาใช่ไหม
เอาโอ้ย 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 เอาโอ้ยเอาช่วยกันช่วยกันใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ ยอด เขี้ยว ไหลดีเลยครับเนี่ย โอ้ข้างหน้านั้น โคตรแรงเลยอะ
โอ้เปียกหมดเลยเนี่ย เปียกหมดเลย
โอ้เสาไฟนี่หว่า แบ่งกันท่วมบ้าง เห็นไหม <laughs> ท่วมแต่เราคนเดียวก็ไม่ไหวหรอก โอ้ฝั่งนี้ลึกอะเนี่ย ใช่ป่ะฝั่งนี้ลึกอะ มันลึกมันลึกมันลึก เอามันลึกก็มันลึกเลยมันเยอะเลย
เป็นกิโล ตัวทับแรกมันอ่ะ จอดรถข้างทางเนาะ
อะไร
รถลง
ตกล่อง
ตกล่อง
ตกล่องทุกคันเลย
รถไอ้คันโน้นอ่ะ นอนอยู่นั่นอ่ะ
ไหนคันไหน
นู่นอ่ะคันที่สองนู่น
คันนั้นเหรอคันนั้นตกล่องงั้นล่องเส้นนั้นไง เรามีสี่เส้นอ่ะทั้งหมดอ่ะอันนี้ก็ตกล่องเนี่ย ไอ้นั่นก็ตกล่องนั้น